สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Tactical Room เปลี่ยนชื่อรายการตลอด วันนี้เราจะมาพูดถึงประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในเกาะอังกฤษ และแวดวงฟุตบอลโลก ข้อมูลล่าสุด ณต้นเดือนมกราคม คศ 2026 หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประกาศแยกทางกับรูเบน อมอริม หลังจบเกมที่เสมอกับลีดส์ยูไนเต็ด1-1 ชื่อหนึ่งที่พุ่งขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับต้นๆ และสร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั่วโอลด์แทรฟฟอร์ด คือซาบี เอร์นานเดส สถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่ อดีตผู้เล่นระดับตำนานแห่งบาร์เซโลนาครับ วันนี้เราจะใช้เวลาวิเคราะห์กันอย่างละเอียดว่า The Maestro ผู้นี้เหมาะสมกับปีศาจแดงหรือไม่ เขาจะนำปรัชญาฟุตบอลแบบไหนมาติดตั้งในโรงละครแห่งความฝัน และอะไรคือความเสี่ยงที่แฟนบอลต้องเตรียมใจ เราจะเจาะลึกตั้งแต่ประวัติ สไตล์การคุมทีม ไปจนถึงเบื้องหลังความขัดแย้งที่เคยเกิดขึ้นกับเขาครับ ก่อนที่เราจะไปดูเรื่องแท็กติก เราต้องเข้าใจตัวตนของชายคนนี้ก่อนครับ ชาบีเอ อานันดัส อีคราวส์เป็นภาษากาตาลันนะครับ หรือที่เรารู้จักกันในชื่อซาบี้ เกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม พศ 2423 ที่เมืองตาราซา แคว้นกาตาลุญญา เขาไม่ได้เติบโตมาในครอบครัวธรรมดา แต่เป็นครอบครัวที่มีฟุตบอลอยู่ในสายเลือด คัวกิน แอนันเดส พ่อของเขาเคยเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่เล่นในตำแหน่งกองกลางเหมือนกับลูกชายครับ ความเข้าใจในเกมของซาบี้จึงถูกบ่มเพาะมาตั้งแต่ในบ้าน โดยมีแบรนด์ชูสเตอร์ มิดฟิลด์ชาวเยอรมันเป็นไอดอลในวัยเด็ก ซาบี้ก้าวเข้าสู่ศูนย์ฝึกลามาเซีย สุดยอดศูนย์ฝึกเยาวชนของบาร์เซโลนาตั้งแต่อายุ 11 ปี เขาไม่ได้เป็นเด็กฝึกธรรมดา แต่เขาคือนักเรียนดีเด่นของโรงเรียนลูกหนังแห่งนี้ เขาเฝ้าสังเกตและเรียนรู้จากเป๊ป กวาดิโอลา กัปตันทีมชุดใหญ่ในเวลานั้น จนกวาดิโอลาถึงกับเคยพยากรณ์ไว้ว่า เด็กคนนี้จะทำให้พวกเราทุกคนต้องเลิกเล่น ในฐานะนักเตะ ซาบี้คือหัวใจสำคัญของบาร์เซโลนามานานถึง 17 ฤดูกาล 1998 ถึง 2015 เขาลงเล่นไปทั้งหมด 767 นัด และเป็นผู้เล่นคนแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ที่ลงเล่นในแมตช์ยุโรป และสังเวียนฟุตบอลโลกรวมกันถึง 150 นัดครับ ความสำเร็จของเขานั้นเรียกได้ว่ากวาดมาหมดทุกถ้วย ทั้งลาลิก้า 8 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 4 สมัย และการคว้าทริปเปิลแชมป์ถึง 2 ครั้ง ในนามทีมชาติสเปน เขาคือจอมทัพที่พาทีมคว้าแชมป์โลก 2010 และแชมป์ยูโร 2008 กับ 2012 ความอัจฉริยะของเขาทำให้ได้รับฉายาว่า The Maestro หรือวาทยากรผู้ควบคุมทุกจังหวะในสนามครับ ซาบี้ปิดฉากการอาชีพในถิ่นคัมป์นูอย่างสวยงามที่สุดในปี 2015 ด้วยการลงเล่นเป็นตัวสำรองในนัดชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีก และได้ชูถ้วยในฐานะกัปตันทีม ก่อนจะย้ายไปค้าแข้งที่กาตาร์ หลังจากปิดฉากการเป็นนักเตะที่สโมสรอัลซัดในกาตาร์เมื่อปี 2019 ซาบี้ไม่ได้จากไปไหน แต่เขาใช้ที่นี่เป็นห้องทดลองสำหรับอาชีพกุนซือครับ เขาคุมทีมอัลซัดอยู่เกือบ 3 ปี และพิสูจน์ให้เห็นว่าอุดมการณ์ฟุตบอลของเขานั้นใช้งานได้จริง ด้วยการคว้าแชมป์ถึง 7 รายการ รวมถึงการนำทีมคว้าแชมป์ลีกแบบไร้พ่ายในฤดูกาล 2020 ถึง 2021 ในเดือนพฤศจิกายน 2021 เมื่อบาร์เซโลนาตกอยู่ในวิกฤตที่หนักหน่วงที่สุดในประวัติศาสตร์ ทั้งปัญหาการเงินและการจากไปของเมสซี่ ซาบี้ตอบรับคำเชิญของประธานโจนลาปอต้า เพื่อกลับมากอบกู้ทีมรัก งานของเขาในตอนนั้นยากกว่ายุคของกวาดิโอลาหลายเท่าครับ เขาต้องคุมทีมภายใต้ข้อจำกัดเรื่องเพดานเงินเดือน หรือ salary cap และการต้องใช้ผู้เล่นฟรีเอเย่นต์หรือดาวรุ่งเป็นหลัก แต่ผลงานของเขาก็น่าทึ่งครับ ในฤดูกาลแรกเขาพาบาร์ซ่าพุ่งจากอันดับ 9 ขึ้นมาจบอันดับ 2 และในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 เขาก็นำทีมคว้าแชมป์ลาลีกาได้สำเร็จ โดยมีจุดเด่นที่ทำเอาหลายคนประหลาดใจ นั่นคือ สถิติเกมรับที่เหนียวแน่นที่สุด โดยเสียประตูในลีกไปน้อยมากจนเป็นสถิติประวัติศาสตร์สโมสร ซึ่งนี่คือจุดที่แสดงให้เห็นว่าซาบี้ไม่ใช่แค่โค้ชที่บ้าเกมรุกเพียงอย่างเดียวครับ ทีนี้เรามาเจาะลึกสิ่งที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้รับ หากซาบี้เข้ามาคุมทีม นั่นคือ ปรัชญาฟุตบอลที่ชัดเจนและเข้มข้นครับ ซาบี้คือผู้นิยมในแนวคิด Juego de Posición หรือ Positional Play ซึ่งเป็น DNA ที่สืบทอดมาจากโยฮัน ครอยฟ์ สไตล์ของเขาสามารถสรุปได้ด้วยหลักการ 4P ดังนี้ครับ Possession หรือการครองบอลสำหรับซาบี้ การครองบอลคือการป้องกันที่ดีที่สุด ถ้าเรามีบอล คู่แข่งก็ทำประตูเราไม่ได้ เขาเน้นการจ่ายบอลสั้นและแม่นยำเพื่อควบคุมจังหวะ Position การยืนตำแหน่ง ผู้เล่นต้องยืนในตำแหน่งที่ถูกต้อง เพื่อสร้างสามเหลี่ยมในการผ่านบอล และต้องมีผู้เล่นยืนชิดเส้นเพื่อขยายแผงหลังคู่แข่งให้กว้างขึ้น Pressure การกดดัน นี่คือหัวใจสำคัญครับ เมื่อเสียบอล ทีมของซาบี้ต้องใช้กฎ 5 วินาทีในการรุมกดดันสูง หรือที่เราได้ยินกันว่า counter press ทันที เพื่อแย่งบอลกลับมาให้เร็วที่สุด Perception การรับรู้ ผู้เล่นต้องสแกนสนามตลอดเวลา เพื่ออ่านสถานการณ์ก่อนที่บอลจะมาถึงตัวครับ ซึ่งซาบี้เรียกสิ่งนี้ว่าการมองหาช่องว่าง looking for spaces ในการสร้างเกมจากแดนหลัง หรือ build up ซาบี้มักจะใช้ผู้รักษาประตูเป็นผู้เล่นคนที่ 11 ในการต่อบอล และในจังหวะรุก เขาชอบเปลี่ยนทรงจาก 4-3-3 เป็น 3 box 3 หรือกองหลัง 3 คนและกองกลาง 4 คนในรูปสี่เหลี่ยม เพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงจำนวนในแดนกลาง สไตล์นี้คือฟุตบอลที่แฟนแมนยูถวิลหามานานครับ คือฟุตบอลที่มีระบบและอัตลักษณ์ที่ชัดเจนครับ จุดแข็งของซาบี้ที่ทำให้เขาโดดเด่นกว่ากุนซือคนอื่นๆ มี 3 ด้านหลักครับ ความกล้าหาญในการปั้นดาวรุ่ง หรือ Youth Development นี่คือจุดที่ซาบี้ได้รับการยอมรับอย่างสูงที่สุดครับ เขาคือคนแจ้งเกิดให้กับลามินยาเมาในวัยเพียง 15 ปี แม้บอร์ดการบริหารจะเคยพยายามเบรกเพราะกลัวเรื่องสัญญา แต่ซาบี้มั่นใจในฝีเท้ามากครับ รวมถึงการผลักดันเปาคูบาซี่ กาบี และเฟอร์มินโลเปสขึ้นมาเป็นกำลังหลัก การที่เขาไม่กลัวจะเดิมพันกับเด็กวัย 16-17 ปี คือสิ่งที่สอดคล้องกับ DNA ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ให้ความสำคัญกับอะคาเดมี่มาตลอดครับ เพียงแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าลามาเซียของบาร์เซโลนา อย่างที่มาคัส แรชฟอร์ด และเจสซี่ ลินการ์ดเคยโพสต์ลงใน IG ส่วนตัวของเขา ที่ขยายความได้ว่า มีเยาวชนเพียง 0.012%เท่านั้น ที่จะได้ขึ้นชุดใหญ่ครับ บารมีและการจัดการระเบียบวินัย ในฐานะตำนานที่คว้าแชมป์โลกและแชมป์ยูโร ซาบี้ได้รับความเคารพจากนักเตะระดับโลก อย่างโรเบิร์ต เลวันดอฟสกี้ และอิลคาย กุนโดกัน เมื่อเขากลับมาคุมบาร์ซ่า สิ่งแรกที่เขาทำคือการตั้งกฎเหล็ก 10 ข้อ เช่น การมาถึงสนามซ้อมก่อนเวลา การควบคุมโภชนาการ และการติดตามพฤติกรรมนอกสนาม ซึ่งนี่คือสิ่งที่ห้องแต่งตัวของแมนยูที่มักมีปัญหาเรื่องอีโก้ต้องการอย่างยิ่งครับ การทำงานภายใต้ทรัพยากรที่จำกัด ซาบี้พิสูจน์แล้วว่า เขาสามารถพาทีมเป็นแชมป์ได้ แม้สโมสรจะไม่มีงบประมาณเสริมทัพมหาศาล เขาเก่งในการดึงศักยภาพของผู้เล่นที่มีอยู่เดิม และนักเตะฟรีเอเย่นต์ออกมาได้มากที่สุดครับ อย่างไรก็ตาม เหรียญย่อมมีสองด้านครับ จุดที่ซาบี้ถูกวิจารณ์อย่างหนักในช่วงหลังมีดังนี้ครับ ความยืดหยุ่นทางแท็กติกต่ำ หรือ tactical rigidity บ่อยครั้งที่ซาบี้ถูกมองว่ายึดติดกับแผน A คือการครองบอลและติกิตาก้ามากเกินไปครับ แม้ในนัดที่แผนเดิมไม่ได้ผล เขามักจะไม่มีแผน B ที่มีประสิทธิภาพในการแก้เกม และมักจะเปลี่ยนตัวสำรองค่อนข้างช้า หลังนาทีที่ 70 ถึง 75 ประสบการณ์ของทีมงานสตาฟ นี่คือจุดอ่อนสำคัญที่แฟนบาร์ซ่าบ่นกันมากครับ ซาบี้เลือกใช้ทีมงานที่ส่วนใหญ่เป็นเพื่อนสนิท หรือญาติพี่น้อง เช่น ออสการ์ แอร์นันเดส พี่ชายของเขาที่ย้ายตามมาจากกาตาร์ ทีมงานชุดนี้ถูกมองว่าขาดประสบการณ์ในระดับท็อปของยุโรป และอาจไม่มีใครกล้าคัดค้านหรือให้มุมมองใหม่กับซาบี้เมื่อเกิดปัญหาครับ การควบคุมอารมณ์และการรับมือกับสื่อ ซาบี้มักจะมีปัญหากับผู้ตัดสินข้างสนามจนได้รับใบแดงบ่อยๆ ซึ่งเขาได้รับใบแดงหนึ่งครั้ง และใบเหลืองถึง 16 ใบในช่วงที่คุมบาร์ซ่า ซึ่งก็เยอะพอดู จากที่สมัยเป็นนักเตะ เขาได้รับใบเหลืองเพียง 88 ใบ และใบแดงแค่ 2 ใบเท่านั้นครับ นอกจากนี้เขายังมักจะถูกสื่อล้อเลียนเรื่องการหาข้ออ้างหลังพ่ายแพ้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสภาพสนามที่แห้งเกินไป แสงแดดที่แรงเกินไป หรือแม้แต่การบ่นว่าลูกทีมขาดความมั่นใจ ซึ่งสิ่งนี้ทำให้เขาดูเป็นโค้ชที่ขี้แพ้ชวนตีในสายตาคนภายนอกครับ แล้วทำไมชื่อของซาบี้จึงกลายเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุดสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเวลานี้ครับ ซาบี้มีความสัมพันธ์ที่ดี และเคยร่วมงานกับโอมาเบราดา CEO คนปัจจุบันของแมนยูมาก่อนสมัยที่บาร์ซ่าครับ นอกจากนี้กลุ่ม Ineos ยังต้องการสร้างโปรเจกต์ระยะยาว ซึ่งซาบี้เองก็ประกาศชัดเจนว่า เขาต้องการเวลา 4 ปี ในการสร้างรากฐานทีมใหม่ ไม่ใช่การเข้ามาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าครับ
การยกระดับกองกลาง และการเป็นพี่เลี้ยงของคอบบี้เมนู แมนยูมีเพชรเม็ดงามอย่างคอบบี้เมนู ซึ่งเป็นนักเตะในสไตล์ที่ซาบีโปรดปรานมากที่สุด ซาบีสามารถเป็นพี่เลี้ยงที่ยอดเยี่ยม ที่จะขัดเกลาให้เมนูกลายเป็นกองกลางระดับโลกได้เหมือนกับที่เขาทำกับกาบีและเปดรีครับ การเปลี่ยนจากระบบหลัง 3 กลับสู่หลัง 4 หลังจากยุคของอโมริมที่ใช้กองหลัง 3 คนและล้มเหลว แฟนบอลแมนยูส่วนใหญ่อยากเห็นทีมกลับมาเล่นระบบกองหลัง 4 คนที่เน้นเกมบุกซึ่งเป็นประเพณีของสโมสร ซาบีคือคำตอบที่ตรงโจทย์นี้มากที่สุด เพราะเขาถนัดการใช้กองหลัง 4 คนที่สามารถปรับเป็น 3 คนในจังหวะรุกได้ครับ แต่การมาอังกฤษไม่ใช่เรื่องง่ายครับ มี 3 ปัจจัยที่น่ากังวลอย่างยิ่ง เรื่องความเร็วและพละกำลัง ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกขึ้นชื่อเรื่องความเร็วและความแข็งแกร่งทางร่างกาย ซึ่งเป็นจุดที่ทีมของซาบีมักจะถูกบดขยี้ในทั่วยุโรป นักเตะอย่างเปดรีเคยออกมาเปิดเผยว่า หลังซาบีจากไปและฟลิกเข้ามา ทีมต้องฝึกซ้อมหนักขึ้นมาก เพื่อให้ทันกับพละกำลังของฟุตบอลสมัยใหม่ ซาบีจะสามารถปรับตารางซ้อมให้เข้มข้นพอสำหรับลีกอังกฤษได้หรือไม่ การขาดประสบการณ์นอกระบบบาร์เซโลนา ซาบีใช้ชีวิตเกือบทั้งหมดอยู่ในระบบของบาร์เซโลนา เขาเข้าใจ DNA ของตัวเองเป็นอย่างดี แต่เขาไม่เคยคุมทีมในลีกอื่นหรือวัฒนธรรมอื่นนอกจากกาตาร์พรีเมียร์ลีกคือสมรภูมิที่เขี้ยวลากดิง และมีความหลากหลายทางแท็กติกสูงมาก สื่ออังกฤษและแรงกดดันมหาศาล หากซาบียังไม่สามารถควบคุมอารมณ์หรือยังชอบให้สัมภาษณ์เชิงตำหนิสภาพแวดล้อมเหมือนตอนอยู่บาร์ซ่า เขาจะถูกสื่ออังกฤษรุมกินโต๊ะอย่างรวดเร็ว ซึ่งอาจส่งผลเสียต่อขวัญและกำลังใจของทีมในระยะยาวครับ โดยสรุปแล้ว การแต่งตั้งซาบี เฮอร์นันเดสมาเป็นกุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือการเดิมพันที่คุ้มค่าความเสี่ยงครับ เขาคือสถาปนิกที่จะเข้ามาวางรากฐานฟุตบอลที่ชัดเจนให้กับสโมสรที่ไร้ทิศทางมานาน เขาคือผู้เชี่ยวชาญในการสร้างอนาคต ผ่านการผลักดันเยาวชน และเขามีบารมีมากพอที่จะคุมห้องแต่งตัวที่วุ่นวายได้ แต่ความสำเร็จของเขาจะขึ้นอยู่กับปัจจัยเดียวเท่านั้น นั่นคือความอดทนครับ หากบอร์ดบริหารและแฟนบอลพร้อมจะให้เวลาเขา 4 ปีตามคำขอ และยอมรับช่วงเวลาที่ทีมต้องปรับตัวจากการเล่นฟุตบอลที่เน้นพละกำลัง มาเป็นฟุตบอลที่ใช้สมองและการยืนตำแหน่ง ซาบีอาจจะเป็นเป๊ปกวาร์ดิโอลาคนต่อไป ที่นำความยิ่งใหญ่ที่ยั่งยืนมาสู่โอลด์แทรฟฟอร์ด แต่ถ้าแมนยูยังคงต้องการความสำเร็จแบบฉับพลัน หรือ instant success การจ้างซาบีก็อาจจะเป็นเพียงการฉายหนังซ้ำของความล้มเหลวที่ผ่านมาครับ ฟุตบอลของซาบีก็เหมือนกับการสร้างมหาวิหารที่สวยงามและวิจิตรบรรจง แต่มันต้องอาศัยรากฐานที่แข็งแรง และการก่อสร้างที่ไม่เร่งรีบจนเกินไป ท่ามกลางพายุฝนและลมแรงในพรีเมียร์ลีก สถาปนิกผู้นี้จะสร้างสิ่งที่สวยงามได้สำเร็จหรือไม่ เวลาเท่านั้นจะเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ ท่านผู้ฟังคิดเห็นอย่างไรครับ ซาบีคือคนที่ใช่สำหรับปีศาจแดงจริงไหม หรือเขาจะเป็นเพียงตำนานอีกคนหนึ่งที่เอาชื่อมาทิ้งไว้ที่อังกฤษ แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่อดทนฟังมาจนถึงตอนนี้ ขอแรงอีกนิดกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์เป็นกำลังใจให้ทีมงานรู้ดีว่า มีคนเดียวแต่เรียกทีมเอาเท่เฉยๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ